ฉันเป็นแฟนนะไม่ใช่ขี้ข้า
ผมเหนื่อยผมหิวอะคุณ
นี่คุณไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ไหม น้ำกินหมดแล้วมาไว้ทำไมเนี่ยทำไมไม่แช่เนี่ย แตงโมก็กินคนเดียวหมด นี่คุณ น้ำในตู้เย็นอ่ะหมดแล้วทำไมไม่แช่แตงโมอีกก็กินคนเดียวหมดอ่ะไม่คิดจะเหลือไว้ให้ฉันหรือไง
ก็ผมเหนื่อยผมหิวอะคุณ
เหนื่อยอะไรงานบ้านฉันก็เป็นคนทำไหนผ้าที่จะต้องซักอีกจานที่คุณทิ้งไว้นั่นอีกฉันเป็นแฟนนะไม่ใช่ขี้ข้า
คุณอย่าเพิ่งหาเรื่องทะเลาะได้เปล่าผมทำงานกลับมาเหนื่อยๆอ่ะ
คุณทำงานกลับมาเหนื่อย และคิดว่าฉันทำงานไม่เหนื่อยหรือไงกลับจากที่ทำงานมาฉันก็ต้องมาทำงานบ้านอีกอ่ะ คุณกลับมาถึงก่อนอ่ะถ้าน้ำในตู้เย็นมันไม่มีอ่ะคุณก็แช่ให้หน่อยมันจะเป็นไร คุณจะทำอะไรจะกินอะไรอ่ะใครนึกถึงฉันบ้างไหม
มันจะอะไรกันนักหนากับแตงโมซีกเดียววะ
นี่คุณไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ไหม พี่สวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีครับพี่
นี่มันยังไงอะ
ก็ผมทำงานกลับมาเหนื่อยๆอะพี่ เมย์ก็ชอบชวนทะเลาะตลอด ชอบหาว่าผมทำอะไรกินอะไรไม่เคยคิดถึงเมย์ อย่างเมื่อกี้ปัญหาก็แค่แตงโมซีกเดียวอะพี่ มันไร้สาระอะพี่
นายคิดว่าปัญหามันอยู่ที่แตงโมงั้นเหรอ ในรถพี่มีแตงโมอยู่พอดี รอแป๊บหนึ่ง เมยอ่ะกินแตงโม เหลือให้แฟนด้วยนะ
ขอบคุณค่ะพี่
แน็ก อ่ะกินแตงโม เหลือให้แฟนด้วยนะ
ครับ
เนี่ยเหรอเหลือให้แฟน
ครับ
มา อันนี้เหรอเหลือให้แฟน
ค่ะ
แน็ก ส่วนไหนของแตงโมหวานที่สุด
ตรงกลางครับ
ตรงกลาง เมย ส่วนไหนของแตงโมหวานที่สุด
ตรงกลางค่ะ
แน็กรู้หรือยังว่าปัญหาเกิดจากอะไร เห็นความแตกต่างหรือยัง
ครับพี่ ผมรู้แล้วครับ
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่แตงโม แต่มันอยู่ที่ความใส่ใจเล็กๆน้อยๆของแน็ก
ครับพี่ ผมรู้แล้ว
งั้นพี่ไปก่อนนะ
คุณ ผมขอโทษนะ ความผิดผมเองแหละ ที่ผ่านมาผมคิดว่าผมทำถูกมาตลอด แต่จากการกินแตงโมวันเนี้ย มันทำให้ผมรู้ ว่าผมเห็นแก่ตัวมากแค่ไหน และใส่ใจคนน้อยแค่ไหน แต่ต่อจากเนี้ย ผมจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้น ให้อภัยผมได้ไหม
ค่ะ